ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เป็นหวัดคัดจมูก <coughs> จริงๆ ฝนตก แพ้อากาศ แพ้ฝน แพ้นู่นนี่นั่น ทุกคนจ๋า ไม่มีอะไรมากหรอก ลงไปซื้อยาแก้แพ้เมื่อกี้นี้ แล้วก็บังเอิญคนขายไก่ทอดก็มาผ่านมาก็เลยแวะซื้อไก่ทอด ไก่ทอดอกไข่ 1 ชิ้นในราคา 60 บาท แล้วก็อะไรรู้ไหมครับ ต่อไปก็คือข้าวเหนียว เราก็จะมากินข้าวเหนียวกับไข่ตอดกันครับ ต้มไข่ตอด ไก่ตอด ไก่ตอด เจอยาแก้แพ้มากินครับ โอ้ย กินยากินแก้แพ้ อ้าว แล้วก็ลงไปซื้อกับข้าวด้วย อร่อยอยู่ ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดใหญ่ แต่มันไม่ใช่ ร้อยอย่างเลย <laughs> โอ้ เป็นหวัด เป็นหวัดกับพี่น้องจ๋า โอ้ คัดจมูก โอ้ ตาย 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 เรื่องจริงนะ เป็นหวัดเนี่ย จริงๆ ทรมานเนาะ คัดจมูกเนี่ย คนที่เป็นเนี่ยจะรู้ เป็นคนที่แพ้อากาศ ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย จะแพ้อากาศ จะแพ้ ซื้อยาแก้แพ้มาแล้ว แล้วก็แวะซื้อกับข้าวด้วย ลงคลิปไปเรื่อยๆ แจะๆ ตามภาษา ถ้ามีคลิปลง อร่อยอยู่นะ จริงๆ โอ้ย กระดูก คืออยากลงเฉยๆ แล้วก็แวะเซเว่นด้วย เดี๋ยวกล้อง เดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวกล้องมันจะตกอีก จะร่วงรูบานอีก เขาเรียกขนมอะไรนะ ขนมเล็ดใบ ขนมใบบัวเหรอ ขนมเล็บมือนางหรืออะไรนะ เออ ขนมเล็บมือนาง ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น แต่ไม่ได้แวะร้านยายป้าคนนั้นนะ นางขายข้าวอยู่ แต่ป้าคนนั้นไม่มาขายข้าว แต่กับข้าวนะซื้ออีกร้านหนึ่งที่ข้างไอ้คอนโด ใต้คอนโด ไข่ทอดก็โอเคอยู่ชิ้นละ60 บาท60 บาทครับ มากินไก่ทอดกัน ชิ้นละ60 บาทแต่พี่ก็ลดให้10 บาทก็บอกว่า ฝนมันตกกำลังจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวขายไม่หมด <laughs> พ่อค้าเนาะ ปกติพัทยามันก็ขาย50 บาทนั่นแหละอกไก่อ่ะ แกก็ขาย ราคาปกติ50 บาทแหละแกว่าเดี๋ยวเขาขายไม่หมด โอ้ย คัดจมูกจริงๆไม่ได้พูดเล่น คัดจมูกคัดจมูก นี่ไงพัดลมที่ตอนกลางคืนขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ที่ถามว่าพี่เป้พี่เป้เสียงพัดเสียงฝนตกหรือเปล่าคือเสียงพัดลม แต่ตอนนี้ก็ ตั้งเขาอยู่แล้วฝน จริงๆหน้าฝนหรือเปล่าใช่ไหมหน้าฝนใช่ไหม กินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนด้วยนะ ง่วงนอน อร่อย เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์คอมเมนต์นะคะทุกคน นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิป ต่อไปนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฟังสปป.ลาวเด้อสำบายดีบอมากินข้าวเด้อ แค้นอีกแล้ว จริงนะ ลืม พี่ลืมไหม เมื่อกี้เหมือนกัน ไปซื้อไก่เขาน่ะ ให้ตังเขาอ่ะ ลืมเอาตังทอนแม้จะเดินกลับมาเซเว่นก่อนน้องน้องเอาตังทอนก่อนเอาตังทอนก่อน โอ้ยปาด แล้วรู้ไหมได้ให้แบงค์อะไรก็ไป รู้ไหมจ๊ะ แบงค์500ค่ะแบงค์500น้องว่าน้องน้องเอาตังทอนก่อนโอ้ยเหลืออยู่500 บาทพี่เอ๋ย ป้าเดินซื้อของเซเว่นเลยตาตาตา นี่คือ ขี้หลงขี้ลืมเข้าใจไหมพวกคุณเข้าใจไหม FC FC เข้าใจเราไหมว่าเราขี้หลงขี้ลืม <laughs> เดินแล้วไหมเอาได้ไก่เสร็จก็ลืมแล้ว ให้แบงค์500ไปใช่ไหมแล้วก็ตอน ก็ตอนมา40 บาทแล้ว แล้วก็จะเดินแล้วอ่ะแล้วทีนี้บอกว่าพ่อค้าว่าน้องน้องน้องก็เดี๋ยวร่วงไปน้องน้องน้องอย่าเพิ่งไปยังไม่ครบเลยก็เลยว่าอ๋อเออใช่พี่แบงค์500ก็มีอยู่500 บาทในกระเป๋าตังค์จะเดินเข้าเซเว่นอีกอ่ะเข้าใจไหมนี่ ทุกคนเข้าใจเราไหม ถ้าไม่เข้าใจต้องเข้าใจนะ รู้เรื่อง มันเป็นเรื่องจริง <laughs> มันเป็นเรื่องจริง บ่อยมาก ปูเป้อร่อยมากจริงขี้หลงขี้ลืม บางทีออกจากห้องนะจ๊ะทุกคนรู้ไหม ลืมกุญแจไว้ในห้องอ่ะกุญแจห้องอ่ะ แล้วก็ไปข้างนอกเลยอย่างเงี้ย พอกลับมาถึงห้องเข้าห้องไม่ได้ งัดประตูจ้า งัดประตูนะจ๊ะให้ก็มาตัดคุณไอ้จ้างก็มาตัดคุณประตูกุญแจน่ะ แล้วก็ มีแบบว่าอะไรไหม ใส่เสื้อผ้าน่ะใส่เสื้อเนี่ยกลับด้าน <laughs> ใส่เสื้อผ้ากลับด้านก็มีนะจ๊ะ แล้วก็ ลืมรูดซิปก็มีนะจ๊ะกางเกงยีนน่ะ เรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงจ้ะอายไหมถามว่าอายไหมไม่อาย <laughs> แต่ก็ขำคนเดียวไม่อายนะจ๊ะ <laughs> อายทำไมเจ๊เลิศทำไมต้องอายมันเรื่องจริง ไม่ต้องกระแดะไม่ต้องกระจริต เพื่อ เขามันลืมจริงอ่ะเราจะไปอายทำไมแต่เราก็อายตัวเองอ่ะก็พูดคนเดียวไงเคยเป็นเวลาพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย ใครเห็นเรามากเนาะ <laughs> เข้าใจไหมเธอเข้าใจเราไหม เธอเข้าใจเราเถอะ เพราะมันลืมจริงๆ มันลืมจริงๆแต่เชื่อกลับได้อ่ะจริง <laughs> ขำนะ <laughs> แค้น เดี๋ยวเอาน้ำตู้เย็นก่อน เราแค้น ก็บอกตามเวลาทำคลิปต้องแบบว่าเอาอะไรมาตั้งไว้เสร็จสับจะมา ไม่รู้ไหมว่า อร่อย เราแค้นก็ใช่ไหม แค้นไปว่า มันจุกอ่ะ พอ ข้าวเหนียว กินอยู่แต่กินข้าวเหนียวไม่เยอะหรอก เป็นคนที่ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนครับ นะครับ ลืม กินไม่หมด นี่เหลืออีกชิ้นหนึ่ง เริ่มนะครับทุกคนสาว กดไลค์ คำแล้วลืมกดไลค์นะหนึ่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปูเป้ด้วยนะ รักกันรักกันเด้อ จับมือกันไปนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกที่จริงๆทำคลิปกินข้าวแต่พอดีกินข้าวเหนียวกินมันแปลกๆเนาะกินอย่างเงี้ย แบบกินหน้าอยู่ง่ายกินตามภาษาปูเป้ใช่ไหมทุกคนไม่ดัดจริตนะ ไม่โลกสวยนะครับจริงๆเรื่องจริง กินได้หมด ข้าวกับน้ำพริกก็ได้นะมานั่งจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันหลังจะซื้อข้าวแล้วก็น้ำพริกแล้วก็เอาผักเยอะๆนั่งกินนั่งจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยไม่ต้องเลิศหรูอลังการ ไม่แน่นะจ๊ะกิ๊บปังขึ้นมาจะเธอจะบอกว่าว้ายปูเป้ อะไรอย่างเงี้ยว้ายปูเป้3 ล้าน2 20 ล้าน10,000วิวพันเป็นหมื่นวิวอะไรอย่างเงี้ย แสนวิวอะไรอย่างเงี้ย คลิปกินน้ำพริกอ่ะเข้าใจไหมกินน้ำพริกกินน้ำจุ๊บน้ำจุ๊บมา นี่อะไรคือกระดูก กระดูกก็กินได้อยู่แตะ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 มันก็ไปแตะแตะกันก็ไป รู้เรื่อง ไม่พูดมากเจ็บคอ โอเคหมดเถอะ เดี๋ยวก็ทิ้ง เดี๋ยวทิ้ง ภาษาใต้เขาเรียกขนมอะไรแล้วนะเนี่ย ขนมดอกบัวเหรออะไร ขนมนางเล็ดอะไรน่ะโอ้ยซื้อมากิน เซเว่นอีเลฟเว่น คุณค่าที่คุณทุกควร อะไรน้อง อร่อยอยู่นะกระดูก แต่ <laughs> คุณค่าที่คุณคู่ควร สวัสดีเพื่อนๆจ๋าอาจจะมุมหลังบ้านอาจจะมุมหลังเดิน ตอนนี้เวลาก็จะใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว นะจ๊ะ <laughs> มันเกิน อ๋อ ตอนมา จมูก จะเข้าฟิตเนส ต้องไปเสียค่าฟิตเนสดิ ตังค์ก็ไม่มี ส่งตังค์มาแน่3 เดือน 4,500 FC FC <laughs> ไก่รวยช่วยหน่อยอยากไปเล่นฟิตเนส อิ่มแล้วจ้าแค่นี้แหละไม่พูดมากเครียดพูดต่อเข้าใจนะรู้เรื่องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ปูเป้ด้วยกดกระดิ่งปิ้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 งตุมุตุมุตุมะตุมิตุมิ จบข่าวทีวีสวัสดีครับโอเคบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ